วันนี้วันเสาร์ คุณแม่มาขายที่ สุขสวัสดิ์ 26 ซอยการ เป็นวันโกนวันนี้ มีอะไรบ้าง มีมะขามยักษ์ แม่ถือชูหน่อย บัวหิมะ เค้กกูสเบอร์รี่ คุณแม่กำลังแกะส้มโออัมพวา มีน้ำสมุนไพรบ้าง ปลาแซลมอนบ้าง
อ๋อ ส้มตอนนี้จะบอกว่าไม่เหมือนเดิมไม่ได้ เพราะว่าอากาศ
เนอะ
ส้มอยู่กับอากาศฝนตกหนาว
คุณแม่มองกล้องหน่อยสิครับ กำลังไลฟ์สดอยู่ ซอยสุขสวัสดิ์ 26 วันนี้คุณแม่มีใบเตย เสาวรส มะละกอจากนราธิวาสมาไกลวันนี้ มีโทงเทงด้วยครับ